สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง generation ของ GLOCK นะครับ เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ GLOCK เริ่มผลิตจนมาถึงปี 2020 นะครับ ซึ่งพี่ๆหลังไมค์ถามกันมาเหลือเกินนะครับว่า GLOCK ในแต่ละ generation เนี่ยมันมีกี่ gen กันแน่นะครับ เริ่มต้นยังไงจาก Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 Gen 5 นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับ GLOCK นะครับ ซึ่งวันนี้ NEORNEE Tactical ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ เท่าที่ตามที่ประสบการณ์ที่เคยได้ใช้ GLOCK มานะครับ ตั้งแต่ปี 2536 นะครับคำเตือนข้อมูลที่ท่านได้รับชมและรับฟังเป็นเพียงข้อสรุปจากทาง NEORNEE Tactical ไม่ได้มีเนื้อหาอ้างอิงทางวิชาการ และไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางวิชาการได้ ข้อมูลที่นำเสนออาจไม่ครอบคลุมและละเอียดมากเพียงพอ อีกทั้งเป็นเพียงข้อมูลสรุปเล็กๆ ในฐานะผู้ใช้งาน GLOCK ตั้งแต่ปี 2536 ข้อมูลบางส่วนอาจคลาดเคลื่อน ผิดพลาด ซึ่งเป็นธรรมดาของการสรุปข้อมูล หากมีข้อผิดพลาดทาง NEORNEE Tactical ยินดีรับฟัง ข้อผิดพลาดและนำไปสรุป เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับ GLOCK ในอนาคตต่อไป ทีมงาน NEORNEE Tactical เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่านะครับ GLOCK นะครับเริ่มผลิตทางพาณิชย์นะครับ เป็น generation 1 เมื่อปี 1983 นะครับ GLOCK รุ่นแรก ๆ นี่ออกมาจะได้รับการต่อต้านนะครับ หาว่าเป็นปืนสำหรับพวกโจรมั่งนะครับพกขึ้นเครื่องบินได้บ้างนะครับ จนหนังบางเรื่องเอาไปเปรียบเทียบกับปืนพระเอกอย่างเช่นบาเลต้านะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยบาเลต้าเนี่ยเป็นปืนที่ตำรวจประชาชนทั่วไปนิยมใช้กันนะครับ จนเมื่อมาถึงปี 1988 GLOCK ได้ออก generation 2 นะครับ generation นี้เนี่ยก็เพิ่ม texture ด้ามเข้าไปนะครับ เพื่อให้การมี texture ในการจับหรือว่า grip ที่ดีขึ้นนะครับ จนมาถึงปี 1998 GLOCK ได้ออก generation 3 นะครับ ซึ่งเพิ่มร่องนิ้วนะครับ ร่องนิ้วด้านข้างนะครับ ร่องนิ้วที่เป็นที่วางพัก thumb rest หรือหัวแม่โป้งนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของโครงปืนด้วยการเพิ่มสลักขึ้นเป็น 3 ชิ้นนะครับ และใส่รางเสริมไฟฉายนะครับ เพื่อใช้ติดไฟฉาย ในกรณีที่ต้องการใช้งานกลางคืนมากขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ย GLOCK Gen 3 ถึง Gen 4เนี่ยใช้เวลาพัฒนากันถึง 10 ถึง 11 ปีนะครับ ส่วนรายละเอียดเบี้ยบายรายทางนะครับ อย่างเช่นว่า Gen 2 ไป Gen 3 Gen 3 มีทั้งแบบ 2 สลักและแบบทั้ง 3 สลักนะครับ แล้วก็ Gen 3 ที่ทำผิวเป็น RTF นะครับทำปุ่มปลดแม็กใหญ่เป็น Gen 3.5 ก่อนไปถึง Gen 4 อันนี้เดี๋ยวค่อยทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จนมาถึงเมื่อปี 2009 นะครับ 2009 นะครับ GLOCK ได้ออก generation 4 นะครับ โดยการเปลี่ยน texture ด้ามทั้งหมดนะครับ ใหม่หมดนะครับ เปลี่ยน texture ด้ามให้มีปุ่มนะครับกันลื่นมากขึ้นนะครับ ลดขนาดของด้ามนะครับ แล้วก็มีเสริมด้าม backstrap นะครับ ให้สามารถเปลี่ยนขนาดด้ามได้ตามมือของผู้ใช้มากขึ้นนะครับ มีขนาด SML นะครับ เปลี่ยนปุ่มปลดแม็กเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการปลดแมกกาซีนมากยิ่งขึ้นนะครับ เปลี่ยน guide rod จากชั้นเดียวให้เป็น guide rod 2ชั้นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่เองที่ตอนแรก ๆ ออกมามีปัญหาเรื่องคางแตกมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็พัฒนาปรับปรุงกันไปนะครับ จนเมื่อปี 2015 นะครับ GLOCK ได้ออก GLOCK 43 ขึ้นมานะครับ ซึ่ง GLOCK 43 นี่เองซึ่งเป็นต้นแบบกลไกภายในนะครับ รวมทั้งระบบลั่นไกทั้งหมดนะครับ เป็นต้นแบบของ Gen 5 หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ และปี 2015 นะครับ GLOCK ได้เพิ่ม GLOCK Gen 4 MOS นะครับ ซึ่งสามารถที่จะติด dot ได้นะครับ ช่วยในการมองเห็น ช่วยในการเล็งได้ง่ายมากขึ้นนะครับ จนมาถึงเมื่อปี 2017 นะครับ GLOCK ได้ออก generation 5 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มปลดสไลด์ 2 ข้างนะครับ เพื่อคนถนัดซ้ายนะครับ กลับไปลดสลักลงนะครับ ให้ใช้เหมือน Gen 1 Gen 2 นะครับ หรือ Gen 3 ล็อตแรก ๆ นะครับ กลับไปตัดร่องนิ้วหน้าด้ามทิ้งนะครับ ไม่ให้มีร่องนิ้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ย GLOCK ได้เคลมว่าไม่ว่าคนจะมือเล็กหรือมือใหญ่สามารถที่จะจับด้าม GLOCK ได้ถนัดมากขึ้นนะครับ กลับไปปาดเว้า moon curve หน้าด้ามนะครับ ตรงบริเวณหน้าตรงบริเวณท้ายนิ้วก้อยนะครับ ให้เหมือน Gen 1 Gen 2 นะครับทำการผายบ่อแม็กนะครับ ด้ามด้านล่างนะครับ จะปลายด้ามด้านล่างจะบานออกนะครับ เหมือนมีบ่อแม็กเล็กๆนะครับ ที่สำคัญก็คือ GLOCK ได้ทำการออกแบบลำกล้องขึ้นใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อว่า Marksman นะครับ GLOCK Marksman Barrel นะครับโดยตัวย่อก็คือ GMB นะครับ ซึ่งลำกล้องรุ่นนี้มีการคลาวปากกระบอกนะครับ เป็นลำกล้องเหลี่ยมบิดตัวรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งมี 2 ชั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอทำวิดีโอเพิ่มอีกสักอันหนึ่งเนาะ และในปี 2017 นะครับ GLOCK ได้ทำการเพิ่มกันลื่นหน้าสไลด์สำหรับ GLOCK Gen 4 นะครับ ซึ่งทำออกมาเป็น Limited Edition นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ตอน Gen 5 ออกมาใหม่ๆเนี่ย Gen 4 มันขายไม่ออกนะครับนั่นเองนะครับ เป็นหลักการทางการตลาดนะครับ เป็นการ renovate ผลิตภัณฑ์เดิมนะครับ เพื่อให้ขายได้นะครับ จนมาถึงปี 2018 นะครับ GLOCK ได้เพิ่ม GLOCK 19X นะครับ ตัวโครงหรือ frame เนี่ยนะครับ ใช้โครงของ 17 นะครับ ส่วนสไลด์เนี่ยใช้สไลด์ของ 19 นะครับ เพิ่มจะงอยหน้าด้ามนะครับ ตรงบริเวณนิ้วก้อยนะครับ ไม่ผายบ่อแม็กนะครับทำเพื่อเข้าแข่งขันในโครงการของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ในปี 2018 นะครับ GLOCK ได้เพิ่ม 26 Gen 5 นะครับ ซึ่ง 26 เนี่ยพัฒนากันมาตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 Gen 3 นะครับ มาถึง Gen 4 แล้วก็ทิ้งช่วงมาค่อนข้างจะใช้ระยะเวลานานมากนะครับ จนมาถึง GLOCK 26 Gen 5 ในปี 2018 นะครับ ในปี 2018 นี้เองนะครับ ที่ GLOCK มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการตลาดสูงพอสมควรนะครับ เพราะตอนนั้นคู่แข่ง ผลิตออกมาเยอะมากนะครับ GLOCK ได้เพิ่มลายในการผลิตของตัวเองเป็น GLOCK 45 นะครับ ก็คือโครง 17 นะครับ ใช้โครงหรือ frame 10 GLOCK 17 นะครับ สไลด์เป็นของ 19 นะครับ รุ่นนี้ขายให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งพัฒนามาจาก GLOCK 19X นั่นเองนะครับ ตัดจะงอยหน้าด้ามออกนะครับ หน้าด้ามจะเรียบนะครับ เพิ่มกันลื่นหน้าสไลด์หรือ front serration นะครับ ทำให้ สามารถที่จะเทียบเคียงกับคู่แข่งในการตลาด คู่แข่งทางการตลาดในตอนนั้นได้นะครับ ในปี 2018 อีกเช่นกันนะครับ GLOCK ได้เพิ่ม Generation 5 เป็นรุ่น MOS นะครับ รุ่นนี้นี่เองนะครับที่เราเชื่อกันว่าเป็นสิ้นสุดโมเดล Gen 5 นะครับ ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตอยู่ก็คือพัฒนาจาก GLOCK 45 นะครับและ GLOCK 19X นะครับ หน้าด้ามไม่ปาดเว้าแล้วนะ หน้าด้ามไม่ปาดเว้า moon curve แล้วนะครับ เรียบแล้วนะครับ ด้านหลังใส่ multi backstrap ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนขนาดของด้ามได้นะครับ สามารถที่จะ เพิ่มสมรรถนะการเล็งนะครับ โดยการเปลี่ยนแผ่นโดยการติด dot ด้านบนได้นะครับ ในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ GLOCK ได้ผลิต GLOCK 43X นะครับ เป็นการ renovate เอา GLOCK 43 มาทำขึ้นใหม่นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยกระแส SIG P365 เนี่ยมาแรงเหลือเกินนะครับทำให้แบบ GLOCK เนี่ยอยู่ เรียกกันง่ายๆ ก็คืออยู่ไม่ได้นะครับ ขายไม่ออกนะครับ ก็เลยเอา GLOCK 43 มาทำการ renovate ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการเพิ่มการลื่นหน้าสไลด์นะครับ front serration มิติตัวปืนเนี่ยเป็นมิติของ GLOCK 43 แต่เพิ่มความหนาและความยาวของด้ามนะครับ แมกกาซีนแถวเดี่ยวนะครับสำหรับ GLOCK 43 จะบรรจุแค่ 6 นัดนะครับ แมกกาซีนแถวเดี่ยวของ GLOCK 43X เพิ่มวงกระสุนขึ้นเป็น 10 นัดนะครับ เปลี่ยนซึ่ง ถ้าเพิ่มเป็น 10 นัดเนี่ยแถวเดี่ยวก็ต้องเปลี่ยนขนาดด้ามให้หนาขึ้นนิดนึงนะครับ และ เปลี่ยนสไลด์ของตัวเองให้ทำเป็นสไลด์สีขาวนะครับ ความยาวเท่า 43 เดิมนะครับ และในปี 2019 ผลิตออกมาควบคู่กับ GLOCK 43X ก็คือ GLOCK 48 นะครับ มิติความยาวก็เท่ากับ 43 นะครับ แม็กแถวเดี่ยวบรรจุกระสุน 10 นัดนะครับ เปลี่ยนขนาดด้ามสไลด์ขาวนะครับ แต่ขนาดของสไลด์เนี่ยจะยาวเท่ากับ 4.17 นิ้วนะครับ แอบยาวกว่า GLOCK 19 นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่เองที่ในไทยเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น 19 แบบแถวเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะแปลกใจนักนะครับ จากนั้นปลายปี 2019 ครับ GLOCK ทำการ renovate อีกครั้งนะครับ เปลี่ยนโมอีกครั้งสำหรับ GLOCK 43X และ 48 กลับมาใช้สไลด์สีดำนะครับ แต่เพิ่มรางไฟฉายข้างล่างนะครับ ให้สามารถติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้นะครับ และไม้เด็ดของ GLOCK ปลายปี 2019 นะครับ GLOCK ได้ทำการผลิต GLOCK 44 นะครับ กระสุนขนาด .22 LR ซึ่งนำเอา GLOCK 19 Gen 5 มา modify นั่นเองนะครับ GLOCK ได้ผลิต GLOCK 47 นะครับ ก็แอบออกมานะครับ เราก็ยังไม่ค่อยได้ไม่ทราบข่าวกันเท่าไหร่นะครับ เฟรมล่างเนี่ยเป็นของ GLOCK 45 นะครับ ใช้สไลด์ของ 17 Gen 5 MOS นะครับ ผลิตเพื่อหน่วยงาน CBP นะครับ ไม่ได้ขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ใช้ศูนย์เรืองแสงของยี่ห้ออเมริโกนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่เองนะครับก็คาดกันว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนโมเดลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็น Gen 6 หรือเปล่า อันนี้ในอนาคตอันนี้ไม่ทราบนะครับ จบครับสำหรับการรีวิว Generation ของ GLOCK พร้อมกับดราม่าบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาท่านจะเห็นเป็นคนแรกครับ ขอบคุณครับจาก NEORNEE Tactical สวัสดีครับ